สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวพาพี่พาน้องมาเข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง เข้าสวนแคนตาลูปคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเก็บแคนตาลูปเนาะ เพราะว่าแคนตาลูปเฮาอายุกะได้เวลาที่สิต้องเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สิมาตัดให้เบิ่ง แล้วก็สิมาผ่าให้เบิ่งแบบสดๆ เนาะ ว่าแคนตาลูปรอบแรกของสาวบัวนี่ปลูกมาแล้ว รสชาติเป็นแบบใด หรือว่าน้ำหนักได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวกะสิมาตัดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวอันสำหรับในมื้อนี้เนาะ สาวบัวสิมาทดลองซิมเป็นครั้งแรกเนาะ สำหรับแคนตาลูปเนาะพี่น้อง เนาะ เฮาก็ได้แคนตาลูปมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิพาพี่พาน้องไปชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าได้ลูกละน้ำหนักเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาชั่งน้ำหนักให้เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ตามมาเบิ่งเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำหนักอยู่ที่ลูกละ 1 โลกับอีก 2 ขีดเนาะพี่น้อง สำหรับแคนตาลูปเนาะ สำหรับแคนตาลูปรอบแรกของสาวบัว น้ำหนักก็ถือว่าบ่น้อยบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่น้อยบ่หลาย อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 โลกับ 2 ขีดเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้ดีพอสมควรเนาะพี่น้อง ได้ดีพอสมควร เพราะว่าเฮาปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะ แต่ว่าสาวบัวสิพาไปพิสูจน์อีกว่าน้ำหนักดีแล้ว ความหวานสิได้บ่ หรือว่าจั่งใด ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง และแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เฮาสิผ่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิผ่าให้เบิ่งสดๆ เลยเนาะพี่น้อง ปลูกเองกินเองพี่น้อง ต้องพิสูจน์ให้มันแน่ใจก่อนว่ารสชาติมันได้บ่ แล้วเฮาจั่งค่อยสิพัฒนาไปปลูกขายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเฮาปลูกแล้วเฮาก็มาพิสูจน์ซะก่อนเนาะว่าเนื้อข้างในมันเป็นแบบใด เนื้อได้บ่ รสชาติได้บ่เนาะ นี่ก็คือหลังจากที่เฮาผ่าออกมาแล้วเนาะ สภาพก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเนื้อเนียน เนื้อดีเนาะพี่น้องเนาะ ความภูมิใจมันอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง ภูมิใจหม่องที่ว่าเฮาปลูกกินเองได้เนาะพี่น้อง ปลูกกินเองได้ ปลอดสารเคมีอีกต่างหากเนาะพี่น้อง เนื้อนี่สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ได้ทั้งสุขภาพดีได้ทั้งประสบการณ์เนาะพี่น้องได้ทั้งความรู้ไปนำค่อยๆเรียนรู้ไปนำ ซีมให้เบิ่งพี่น้อง มือล้างเรียบร้อยเด้อพี่น้องจ้า <laughs> เนาะ หลังจากที่เราผ่ามาเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็สิมาซีมเบิ่งเนาะว่ามัน น้ำหนักบ่แม่นน้ำหนักความหวานมันเป็นแบบใดรสชาติเป็นแบบใดเนาะ บ่ได้เว้าเอาพี่น้องกรอบหวาน อยากให้พี่น้องมาซีมนำพี่น้องเพราะว่าคันสาวบัวซีมเองก็คือสิเป็นทรงเข้าข้างเจ้าของแต่ว่า เนื้อนี่ถือว่าสุดยอดแล้วส่ำนี้เนาะกรอบและก็หวานพี่น้อง เห็นว่าเนื้อสีแปนแลนจั่งซี้แต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องจ๋านี่คือว่าอู้ความภูมิใจภูมิใจแล้วพี่น้อง รสชาตินี่ผ่านเลยพี่น้อง ผ่าน สำหรับการปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะพี่น้องได้ส่ำนี้นี่ถือว่า โอเคแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือว่าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าการปลูกแคนตาลูปหรือว่าปลูกเมลอนแบบบ่ใส่สารเคมีพี่น้องมันก็ได้ผลคือกันเนาะ มันก็ได้ผลคือกันแต่ว่าอาจสิบ่ได้แบบ 100% เนาะพี่น้องอาจสิบ่ได้ 100% แต่ว่าสำหรับในความคิดหรือว่าในความรู้สึกของสาวบัวนี่ถือว่าส่ำนี้นี่ โอเคแล้วเพราะว่า มันปลอดสารและก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องแล้วที่สำคัญคือกินไปแล้วมันก็บ่ได้แตกต่างกับเมลอนในท้องตลาดทั่วๆไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่า เป็นความภูมิใจเนาะพี่น้องเป็นความภูมิใจของสาวบัวแล้วก็อยากมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็บ่ได้ถือว่าเป็นการมาอวดมาโอ้เนาะพี่น้องแต่ว่าอยากมา นำเสนอเรื่องราวดีๆให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะว่า บ่จำเป็นต้องมีความรู้อิหยังมากมายเนาะพี่น้อง เฮาก็สามารถปลูกกินเองได้ หรือว่าสิปลูกขายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการปลูกพืชผักอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับใจมัก ถ้าใจมักเฮ็ดหยังก็ได้เบิดเนาะพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเนาะ มื้อหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามรับชม คอยให้กำลังใจสาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้นำเนาะ สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่น ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ